วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถเนื่องในวันกิติยากรณกระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรีเพื่อระลึกถึงพระเกียรติคุณในฐานะผู้ทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์พระองค์แรก พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้ากับเจ้าจอมมารดาอ่วมทรงเป็นต้นราชสกุลกิติยากร ประสูติเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ทรงสำเร็จการศึกษาสาขาวิชาภาษาบาลีและสันสกฤตจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ทรงพระปรีชาสามารถด้านการคลังและการเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่ง โดยในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าทรงดำรงตำแหน่งเป็นเสนาธิการกระทรวงพระคลังมหาสมบัติ ต่อมาในรัชสมัยรัชกาลที่หกทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงพาณิชย์เป็นพระองค์แรกและทรงนำวิชาความรู้มาพัฒนาประเทศซึ่งเป็นประโยชน์แก่ราชการแผ่นดินและประชาชนหลายด้านอาทิ ทรงมีพระดำริให้จัดตั้งคลังออมสินเพื่อให้ราษฎรได้นำเงินมาฝากให้ปลอดภัยจากโจรภัยและอัคคีภัยทั้งยังเป็นการส่งเสริมการออมทรัพย์ ทรงจัดตั้งกรมพาณิชย์และสถิติพยากรณ์การจัดตั้งสหกรณ์นอกจากนี้ทรงร่างกฎหมายวางระเบียบวิธีการศุลกากรและทรงแก้ไขปรับปรุงภาษีสรรพากรให้เหมาะสมแก่กาลสมัย โอกาสนี้ราชสกุลกิติยากรร่วมวางพุ่มดอกไม้ถวายสักการะพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์กรมพระจันทบุรีนฤนาถด้วย